เต็มเลย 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 นี่ผลไม้ค่ะ ผลไม้ของชาวนอร์เวย์ค่ะ เปรี้ยวมากเลยค่ะ เอาไปทำน้ำปลาหวาน อร่อยมากๆ อันนี้ต้นมันดกมาก ริบในส่วนมากต้นมันจะดกเกือบทุกต้นเลยค่ะ นี่ก็ดกมากเลย เยอะค่ะ เก็บเท่าไหร่ก็ไม่หมดนะคะ เก็บต้องเก็บหลายๆรอบเพราะมันดกมาก แม่เพ็ญชอบมากเลย เอาไปทำน้ำปลาหวาน โอ้ย อร่อย ดูสิคะมีแต่ลูกโตๆใสๆ เอาใบออกจะได้เห็น <laughs> เออเยอะมากเลย นี่ก็ต้นเป็นพุ่มเล็กๆนะคะ เนี่ย เนี่ย อย่างเงี้ย มันอยู่ใต้ใบ ต้องเลิกใบมันขึ้น จะเห็นลูกใสๆเงี้ยค่ะ เลิกใบขึ้น ช่วงนี้เป็นช่วงผลไม้ป่าแล้วก็ผลไม้บ้านสุกทั้งแอปเปิลทั้งริบ ทั้งผลไม้อะไรต่ออะไรเนี่ยค่ะ เข้าไปข้างใน จะเห็นแดงเต็มเลย ตอนนี้ก็สุกเต็มที่แล้วค่ะ สุกเต็มที่เลย สุกเยอะเลยข้างใน พูดถึงว่าสุกหมดเลยค่ะ เนี่ย สุกหมดเลย นี่ค่ะ น่าทานมาก ลูกใสๆ ใบไม่มีข้างใน <laughs> มีแต่ลูก <laughs> ลูกติดกิ่งติดต้น ดูข้างในลึกๆค่ะ เยอะเลย อันนี้ อันนี้เก็บหลายรอบแล้วนะคะเนี่ย เก็บหลายรอบแล้ว แต่ยังเยอะอยู่ เห็นไหมคะ ข้างใน แดงสุกจน ไม่รู้จะสุกยังไงแล้วค่ะ ต้นก็ไม่ใหญ่นะคะ ถ้าใบลงอย่างนี้มันก็จะมองไม่เห็น แต่ถ้าเปิดใบขึ้นอย่างนี้ค่ะ อย่างนี้ค่ะ ก็จะมองเห็นข้างในเนี่ย มันจะอยู่ใต้ใบ น่าทาน เห็นแล้วน้ำลายไหล แต่อันนี้บอกเลยว่าอันนี้ของเพื่อนบ้าน แม่เพ็ญขอถ่ายมาให้เพื่อนๆได้ชม เขาเก็บไปหลายรอบแล้วค่ะ เก็บไปหลายรอบแล้ว ดูข้างในสิคะ ข้างนอกนี่ใบมันปกคลุมอยู่ มันก็มองไม่เห็น มีสองต้นค่ะ มีพุ่มนี้แล้วก็พุ่มข้างในอีกพุ่มหนึ่งที่ดกมากเลย ที่แม่เพ็ญไม่ได้เข้าไปถ่าย ถ่ายต้นนี้ก็พอแล้วค่ะ ดูว่ามันดก ว้าย ดกมากเลย ถ้าเปิดใบออกมา มันก็จะซ่อนอยู่ใต้ใบเต็มเลยค่ะ นี่ค่ะ ถ้าถอยออกมา มันก็จะมองเห็นแต่ใบ ถ้าเปิดใบขึ้นก็จะเห็น ไอ้ ย อร่อยอร่อยอ่ะเปิดใบขึ้น โหดกมากดกมาก แม่เพ็ญชอบกินน้ำปลาหวานแล้วก็ทานน้ำเข้าไปไม่ต้อง ไม่ต้องทานยาถ่ายเลยค่ะ เพราะว่ามันดกมากมันอร่อย วิตามินซีสูงค่ะอืม แค่ถ่ายนี่ก็น้ำลายไหลแต่ไม่เก็บนะคะแม่เพ็ญไม่เก็บของเขา เจ้าของเขานั่งอยู่ที่สนามแม่เพ็ญเลยขอถ่าย ถ่ายมาให้เพื่อนๆได้ชมค่ะช่วงนี้เป็นช่วงผลไม้ ที่ผลไม้กำลังสุกค่ะเปิดใบออกมา เปิดใบขึ้นจะได้มองเห็น ถ้าปิดอย่างนี้มันก็จะมองไม่เห็นค่ะเห็นไหมคะ มันก็จะหาย มองเข้าไปลอดต้นเนี่ยค่ะ มองเข้าไปลอดต้น เต็มเลยเต็มเลยเต็มเลย แล้วก็ข้างล่างเต็มเลยเต็มเลย ลูกดกอันนี้ก็มีแต่ที่นี่ ต้นนี้เขาเก็บหลายรอบแล้วมันก็เลยไม่ดกค่ะ นี่ค่ะคือว่าต้น Rips ค่ะ